สวัสดีครับ นี่คือผมนะครับ One Day Walk with ภูมินะครับ แล้ววันนี้ก็ถึงคิวผมแล้ว ก็คือเป็นการถ่าย vlog ชีวิตของผมวันหนึ่งแล้วผมทำอะไรนะครับ เช้านี้ผมก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็หิวข้าวครับจะพาทุกคนไปดูว่าวันวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นเมนูเด็ดผมนะ ถ้าทุกคนจะดูผมทำเนี่ยคุณไปทำตามนะครับมันอร่อยแบบนี้เลย ไปดูนะครับ คือวันนี้นะครับผมก็ว่าจะทำเมนู มาม่าเกาหลีนั่นเองครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่ส่วนผสมอะไรลงไปในมาม่าดี ผมก็เลยต้องเดินหาก่อนนะครับว่าส่วนผสมชนิดนั้นมันคืออะไรกัน นี่ก็เกิดปัญหาแล้วครับ ผมหามาม่าไม่เจอ อ๋อเจอครับ วันนี้ผม prefer ที่จะกินอันนี้ครับ ฮ่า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  เราได้มาม่าเราก็จะเลือก เขาเรียกอะไรกินมาม่าอย่างเดียวมันไม่ครบ5หมู่ครับ ต้องเลือกส่วนผสมที่ ครบ5หมู่ นั่นก็คือ maybe ผมน่าใส่เป็นไข่หรือว่า ไส้กรอกอะไรอย่างงี้ครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไข่ไปด้วย เพราะเราต้องกินไข่นะครับ ผมเจอชีสด้วยครับ แต่เดี๋ยว เลือกชีสกันก่อนดีกว่าครับ นี่คือ2ชิ้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมเอานี้เลยครับ ไส้กรอกนะครับผมว่าไส้กรอกเป็นจำเป็นสำหรับเรามาก เราได้โปรตีนจากไข่แล้วก็จริงครับ แต่ว่า เราควรได้รับโปรตีนจากอย่างอื่นด้วยครับ เช่นอะไรเนื้อๆแบบนี้ครับ ผมขอหยิบเป็นเบคอนมา1อัน เป็นบาโลน่านะครับ ผมชอบบาโลน่า เอาจริงทุกคนถ้ามันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ วากาเมะด้วยอะมันจะเป็นอะไรที่แบบ very good กำลังหาอยู่เผื่อว่ามันจะมี ถ้าไม่มีวากาเมะเดี๋ยวเราทดแทนด้วย มาชิตะครับ อ้อแล้วก็เราอย่าลืมน้ำครับ น้ำที่เราใช้ต้มมาม่าครับ1ขวดลิตรแล้วกันครับ นี่ครับ นี้เรามี มาม่า บาโลน่า ไข่ก็ เขาเรียกอะไร เบคอน ชีส ก็มัสตาร์ด ก็น้ำ1ขวด มันยังไม่จบแค่นี้ครับทุกคน เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว กิมจิครับ ตอนนี้เรามี อันนี้แต่ว่าเรายังไม่มีผัก เราต้องการผักด้วยนอกจากที่ เราจะหยิบกิมจิ ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันครับ เพราะผมจะไม่ต้มมันครับผมจะกิน เขาเรียกใส่กับมาม่าแล้วก็เคี้ยวๆครับคล้ายๆเวลาที่เรากิน ผมเคยเห็นคนเกาหลีกินนะแบบ POV เป็นคนเกาหลี เด เดเดเด แล้วก็เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเลยดีกว่าครับกับ อาหารของผมวันนี้ มื้ออาหารนั้นครบ5หมู่ของเราเดี๋ยวไปดูตอนผมทำดีกว่าครับว่าผมอะ ทำแล้วหน้าตาออกมาเป็นไง ตอนนี้ที่เรารอมาม่าเราสุกนะครับแล้วก็ ผมว่านะระหว่างที่เราต้มมาม่าเราสามารถแบบใส่ ไออันนี้ครับ เบคอนหมูลงไปได้นะครับเพื่อให้เบคอนมันสุกพร้อมกับมาม่านั่นเองครับ ก็ผมจะกินหมดเลยนะเพราะผมกินเยอะมากครับ แต่ว่าบาโลน่าผมจะไม่ต้มมันนะเพราะว่าผมคิดว่าบาโลน่ามันผมชอบกินแบบเย็นๆอ่ะมีใครชอบกินบาโลน่าเย็นกับผมไหม แบบเวลาซื้อที่เซเว่นเนี้ยเขาถามว่าเวฟไหมครับเวฟไหมครับผมก็จะ ไม่ครับผมชอบกินแบบเย็นๆมันกินได้เย็นๆมันกินได้ใช่ไหมผมชอบมากนะแบบเย็นๆมันแบบ very good ตอนนี้อาหารของเราก็มีคุณค่าทางคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ มีเป็นโปรตีนนะครับโปรตีนเน้นๆเลย ต่อไปผมก็ จะใส่เป็น เจ้าชีสนะครับ เอาละชีสแกะยังไงเอา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถอดผ้าเปื้อนแล้วผมจะเป็นลูกค้ามานั่งกินอาหารครัวตาภูมิแล้วนะครับ ขอกินข้าวก่อนคำหนึ่งครับ เอาละครับผมวันนี้ผมกินหมดแล้ว ต่อไปผมจะพาทุกคนไป Adventure ที่สยาม ว่าเราทำอะไรกันที่นั่นบ้าง เพื่อ burn พลังงานที่เรากินไปวันนี้ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงสยามแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Legend Hero ครับ13 กีฬาในร่ม ที่มีอยู่ที่สยามครับผมจะมา burn out หลังที่เรากินไปเมื่อกี้ผมว่ากีฬาที่เนี่ยทำให้ผมสามารถ burn ไขมันเมื่อกี้ออกไปได้แน่นอน ไปดูกันครับ โอเคครับผมวันนี้มาที่สยามดิสคัฟเวอรี่ก็เรียบร้อยนะครับพาทุกคนมาเล่นเกม คือทุกคนถึงมันจะอยู่ในห้องแอร์นะ มันไม่ใช่ว่ามันจะเล่นชิวๆทุกคนดูเหงื่อผมเนี่ย นี่ผมเช็ดไปหลายรอบแล้วมันก็ยังออก เสื้อสีขาวสีเทาเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนลองมานะ burn out ได้ดีจริงๆ ไปเล่นสกี ซื้อบอลเล่นบาส เดี๋ยวผมยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวไปต่อไปเจอคีตันที่สวนจตุจักร อันนี้เป็น Extreme Sport ของจริง แล้วเจอกันครับผมไปก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงสวนจตุจักรแล้วนะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะเล่นบาสกันมันไม่ใช่ที่สวนตรงนี้นะครับมันคือ สวนรถไฟครับสวนวชิระเบญจทิศ มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนั่นแหละ ก็ผมพาทุกคนทัวร์สวนไปก่อนแล้วกันระหว่างที่รอคีตันมาถึง ตอนนี้ผมก็เจอน้องคีตันแล้วนะครับ นี่ครับ
เยี่ย
คุณบอกสิคุณมารอผมตั้งแต่กี่โมง
ผมไม่ได้มารอคุณคุณมารอผมแต่คุณไปผิดที่
เฮ้ยคุณก็รู้ที่นี่มันกว้างขวางยิ่งนัก
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราก็ถึงสนามบาสแล้วคนน่าจะเล่นเยอะมากนะครับ ก็ผมจะเปิดให้ทุกคนดูกันแค่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะหลังจากนี้จะเป็นการเล่นของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
เยี่ย
แป๊บนึงครับเหนื่อย
ไม่คือผม1-0ไง
คือ อ๋อ
ไม่ใช่ผมหนึ่ง <laughs> ผมศูนย์
ทุกคนครับ นี่ครับผมต้องสู้กับคีตันรอบตัวเลยครับมีใบเขียวๆด้วยครับนี่
ไม่อันนี้พี่น้องผมเอง
เวลาต้องสู้กับคนสูงครับ มันเหมือนต้องกระโดดสูงกว่าครับ
อืม
แล้วเขาแบบ โอเคครับ จบไปกับ one day vlog ของผมนะครับ
อ่า
ชีวิตหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้างมันก็ ไม่ใช่ทุกวันครับแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างผมจะทำแบบนี้ทุกวันเลยครับ ก็ อย่าเพิ่งจากมันไปนะครับเรามีผลงานให้ฝากติดตามพวกเรากันอีกนะครับ
ใช่
มีของรุ่นพี่ของเราอย่างค่ายเราอ่ะ Idol Factory ยังเปิดซีรีส์4เรื่องนะครับแล้วก็มี AI Project ของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องๆคนอื่นด้วยมีบล็อกของคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่ของผมคนเดียว ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพวกเรา
AI Project
Project แล้วเจอกันครับวันนี้ผมไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย
บาย